สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่น ช่อง YouTube ทอร์ซิ่งช็อปอะไรออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาดู เวฟ100 2005นะครับ เป็นตัว U-Box นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างแทนทำอะไรบ้างครับ คันนี้ทำอะไรบ้างช่าง
ใส่คาบูใหม่ครับ
ใส่คาบูใหม่ เดี๋ยวเราไปดูแล้ว คาบูใหม่นะครับ ก้นใสนะครับ ตัวนี้ปากกี่มิล
24ครับ
24 มิล ควักให้มาพร้อม จะทำการเว้าไฟเบอร์นะครับ ลองใส่ดูว่าติดไหม นายช่างลองสตาร์ทดู เป็นน้ำเสร็จนะครับ โซ่เหลือง อาร์มเป็นของหนุ่ยนะครับ ขาตั้งชุบลุงนะครับ โลบันไซครับแต่ไม่รู้ไปโดนอะไรมาครับ น่าจะเป็นหลุมอุกกาบาตนะครับ วัยรุ่นนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ทางร้านนะครับ ใครท่านใดสนใจอะไรนะครับ ร้าน เป็นเพจของนิวอะไรนะครับกับ ทอเรซิ่งช็อปนะครับ อะไรออนไลน์นะครับ สติกเกอร์รุ่นใหม่นะครับ ช่างแลนบ้านกวนนะครับ แต่ไม่รู้ใครมาแปะนะครับ ท่อผ่าดังนะครับ ตราช้าง ท่อรุ่นใหม่นั่นนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเว็บไซต์หรือเปล่า ดังลั่นเลยครับ ท่อรุ่นใหม่นะครับตาช้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนนะครับ ท่อตาช้างเนี่ย โอ้ อะไรนี่ สเตอร์ทองด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูช่างใส่คาบูใหม่นะครับ
ต้นสายแรง ตัวนี้แรงจริง
คาบูตัวนี้ลูกเท่าไหร่
นะ950 บาท
คาบูตัวนี้950 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝากร้านนะครับ นี่ครับ ปาก
อันนี้26
26
มีใบรับประกันมาพร้อม
ใบรับประกัน
รองจูนง่ายไล่ง่าย950 บาท ไทหิน
มีใบรับประกันด้วยนะครับ
ไทหินแท้
ไคอินไทยนะครับ ผมจะขอฝากร้านนะครับร้านทอมเตอร์สาขาปราสาทนะครับ และฝาก เพจถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ทอ เรซซิ่งช็อปนะครับอะไรออนไลน์นะครับ และเพจนิวอะไรนะครับ ท่านใดที่สนใจอะไรนะครับ และฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ